นี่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 ต้นเนี้ยต้นเนี้ยอันนี้คือต้น สาบเสือนะครับ ต้นสาบเสือ อันนี้ไม่ใช่นะครับนี่คือตัวนี้มันเป็นเครือ ตอนเด็กๆนี่ผมจำได้ครับ เรียนอยู่ประถมครูจะให้ เอา ทำไม้เรียวไปส่งครูนะครับ ทำไม้เรียวส่งครูเพื่ออะไรเพื่อมา ตีมือครับ สมัยแต่ก่อน ยังเป็นการ ทำโทษด้วยการตีมือนะครับ ผมก็จะเอาไม้ลำคาดนี่แหละครับ เอาไปส่งครูนะครับ ส่วนใบสาบเสือนี่ครับ ประโยชน์ก็หลายอย่าง แต่ลืมอ่านมา เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะครับไปเป็นไม้ เพราะอะไรทำไมถึงผมต้องเอาใบสาบเสือเพราะมันหักง่ายครับดู ปักตีไปเดียวเดี๋ยวก็หักครูก็จะไม่ตีอีก แต่หลังมาครูรู้ทันนะครับ รู้ว่าไม้อะไรเหนียวสุด ไม้มะขามไม่อยากจะพูด ตีเท่าไหร่ก็ไม่หักสักที นี่ครับ ให้ดูข้างในมันจะเป็นเออ เขาเรียกอะไรฟองน้ำนะครับ นี่นะครับ ถ้ารุ่นผมจะทันอยู่หรอก